หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเด็กไทยที่จบใหม่หางานทำไม่ได้ภายในหนึ่งปีแรก ทำไมการเริ่มต้นชีวิตการทำงานมันถึงยากขึ้น
ซึ่งตัวเลขพบว่าอัตราการว่างงานของคนที่มีอายุ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ ปี หรือว่าคนที่เพิ่งจบใหม่นะคะ ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีอัตราการว่างงานสูงที่สุดนำกลุ่มอื่นๆค่ะ
Right now, the unemployment rate for those who have just finished college education is higher than the national average.
เอ ไอ อาจจะทำให้ตำแหน่งงานระดับเริ่มต้น หายไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน หนึ่งถึงห้า ปีข้างหน้า จบมาโอกาสแรกก็หายไปแล้ว ไม่มีประสบการณ์ก็ยิ่งหางานยาก เมื่อหาไม่ได้ก็มีประสบการณ์อีก ไม่มีประสบการณ์แล้วเกิดอะไรอีก ตกงานต่อเนื่องอย่างยาวนานครับ เป็นวังวน คือตกแล้วก็จะตกไปเรื่อยๆนั่นเอง หัวใจของการเอาตัวรอดก็คือต้องปรับตัวเชิงรุกครับ เสริมสร้างทักษะที่ เอ ไอ ทำแทนได้ยาก ทักษะมนุษย์ครับ หนีไม่ได้ก็อยู่เหนือมันไปเลยครับ
The Secret Sauce. Executive Espresso.
The Standard Economic Forum สองพันยี่สิบห้า Thailand's Next Frontier พรมแดนใหม่เศรษฐกิจไทย ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี้ งานเดียวที่รวมคำตอบทุกโจทย์ใหญ่ของประเทศภายใน สาม วัน พบกับ speaker ระดับโลกตัวจริงที่หาตัวจับยาก ค้นพบวิธีคิดใหม่เชื่อมภาพใหญ่ของโลกกับโอกาสของไทย บัตร Early Bird ราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บัตรใบเดียวเข้าได้ครบทุกโซนตลอด สาม วันเต็ม ซื้อและดูโปรโมชั่นพิเศษได้แล้วที่ ซิป Event อวสานเด็กจบใหม่ คนที่เพิ่งเรียนจบจะมีงานทำจริงหรือไม่ วันนี้อยากจะพูดถึงเรื่องที่อาจจะแรงสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องที่คนพูดกันเยอะมาก แล้วก็มีโอกาสเกิดขึ้นจริงนะครับ นั่นก็คือเด็กจบใหม่หลังจากนี้เนี่ย นายจ้างอาจจะมองแล้วรู้สึกไม่คุ้มค่าที่จะจ้าง เหตุผลหลักเพราะอะไรครับ เพราะว่าเขามีคนที่อาจจะทำงานได้มากกว่า แล้วก็ไม่มีวันลา ไม่ป่วย ไม่โวก ก็คือ เอ ไอ นั่นเองครับ อันนี้เป็นคำพูดที่ผมไม่ได้พูดเองนะครับ เป็นคำพูดของคุณ ดาริโอ อโมเดอี ซี อี โอ ของ Anthropic เพิ่งออกมาเตือนเลยนะครับ เดือนพฤษภาคมปีนี้เอง บอกว่า เอ ไอ อาจจะทำให้ตำแหน่งงานระดับเริ่มต้นในสายงาน White Collar White Collar ก็คืองานที่เป็น knowledge แบบพวกเราเนี่ยแหละครับ หายไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน หนึ่งถึงห้า ปีข้างหน้า และอาจทำให้อัตราการว่างงานนั้นพุ่งสูงขึ้นถึง สิบถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆเหตุการณ์นี้ไม่ได้เคยเพิ่งเกิดนะครับ ในประวัติศาสตร์ก็เคยนะ ตอนปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งแรกๆนะฮะ ที่ใช้เรื่องของ automation เข้ามาใช้เรื่องอะไรเข้ามาเนี่ย ผู้ที่ได้รับผลกระทบก็คือชนชั้นแรงงานเนาะ ก็คือ blue collar นั่นเองนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ย เหมือนจะเห็นภาพชัดมากขึ้นแล้วมันคือ white collar แล้วก็เห็นภาพชัดมากขึ้นว่า เอ ไอ เนี่ยมันทำได้ในงานที่เป็น average ทั่วๆไป เขาก็มุ่งเป้าไปที่เด็กจบใหม่นี่แหละนะฮะ ซึ่งผมไม่ได้พูดเองครับ ลองอัปเดตสถานการณ์กันนะครับ ทั่วโลกเลย รายงานล่าสุดจาก Signal Fire ครับ ที่วิเคราะห์ข้อมูลการเคลื่อนไหวของแรงงานกว่า หกร้อยห้าสิบ ล้านคนทั่วโลก พบว่าการจ้างงานบัณฑิตจบใหม่ในบริษัทชั้นนำครับ อย่าง Meta Microsoft แล้วก็ Google ปีที่แล้วลดลงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า และลดลงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันสิบเก้า ไปดูสหรัฐอเมริกาครับ เดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ครับ ตลาดงานของบัณฑิตใหม่กำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤตครับ ว่างงานพุ่งถึง หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถามว่าสูงไหม ก็สูงที่สุดในรอบ สี่ ปีเลยนะ ยุโรปครับ โดยเฉพาะฝั่งตะวันตกครับ อัมสเตอร์ดัม มิวนิก โคเปนเฮเกน ตำแหน่งงานระดับ junior ในปี สองพันยี่สิบสี่ เช่น นักพัฒนาซอฟต์แวร์ เป็น คิว เอ Tester เป็น Data Analyst ลดลงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวก่อนนะฮะ นี่เป็นตำแหน่งที่แต่ก่อนนี่คือทองคำนะครับ Software Developer หรือ Data Analyst แต่ตอนนี้ลดลงแล้วนะ เอเชียครับ เกาหลีใต้ไม่ต่างกันครับ ไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบห้า จำนวนผู้มีงานทำอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ปีลดลง เก้าหมื่นแปดพัน คน ลดลงมากที่สุดในรอบ ทศวรรษเลยครับ คือ สิบสอง ปี ส่วนในจีนครับ ปัญหาอัตราว่างงานคนรุ่นใหม่ยังสูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลต้องขยายสวัสดิการ การรับเงินประกันการว่างงาน แล้วก็สิทธิประโยชน์ในการจ้างงานไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นั่นแหละ เพื่อพยุงกลุ่มคนตกงานในช่วงที่เศรษฐกิจกำลังปรับตัว ไทยเองครับ ข้อมูลจากสภาพัฒน์ระบุว่าในไตรมาสหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย กลุ่มที่จบการศึกษาระดับอุดมศึกษาเนี่ยยังคงมีอัตราว่างงานสูงครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ คือปกติอัตราการว่างงานไทยเนี่ยถ้าเกิดใครเรียนเศรษฐศาสตร์จะรู้เลยจะจำได้เลย เลขเนี่ยอยู่ต่ำมากอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือ ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ประมาณเนี้ยนะครับ แต่จริงๆก็มีเรื่องไส้ในนะว่าคนไม่ได้บอกว่าตัวเองว่างงานมี buffer ไปเกษตรอะไรก็ว่ากันไป ถ้าเราได้ฟังบทสัมภาษณ์ หรือว่าผมได้คุยกับผู้บริหารระดับสูงค่อนข้างเยอะครับ อันนี้ไม่ใช่งานวิจัยนะ แต่ว่าเป็นอย่างนั้นจริงครับ คือหนึ่งคือคนที่อายุเยอะๆ early retire ครับ ก็คือให้เกษียณแบบสมัครใจ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ ห้าสิบห้า หกสิบ แล้วนะครับ ห้าสิบ หรือ สี่สิบห้า แล้วก็เด็กจบใหม่เองก็ พยายาม freeze นะครับ แล้วก็รับคนที่จำเป็นจริงๆ อันไหนที่ เอ ไอ ทำแทนได้ให้ เอ ไอ ใช้แล้วครับ แล้วก็ลงทุนใน เอ ไอ มากกว่า โดยเฉพาะ เอ ไอ Agent แต่มันจริงหรือเปล่า อ่า มันจริงหรือเปล่า ลองไปดูกันต่อครับ เพราะอย่างที่ผมบอกหลายคนก็โทษนะว่า เอ ไอ มันแย่งงานเนาะ ต้องบอกว่ามันจริงแค่บางส่วนนะ เบื้องหลังเบื้องลึกจริงๆมันเป็นการซ้อนทับของหลายเรื่องด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัว บริษัทที่ลดต้นทุน และ mismatch ครับ skill mismatch ก็คือทักษะที่ตลาดต้องการไม่ตรงกับสิ่งที่เรียนมา แล้วก็ เทคโนโลยีใหม่ๆมันทำให้งานบางประเภทมันหายไปจริงๆ แต่ในขณะเดียวกันก็ มีโอกาสนะครับมันก็สร้างงานใหม่ๆทีนี้เราไปดูสถานการณ์เบื้องลึกเบื้องหลังกันดีกว่าว่าทำไมถึงเกิดสถานการณ์เหล่านี้นะครับอันแรกก่อนเป็นภาพรวมเศรษฐกิจและตลาดแรงงานที่ฟื้นตัวช้า ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับคือภาพรวมนั่นแหละคือเมื่อเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีเนาะ บริษัทเขาต้องระมัดระวังนะครับแม้แต่ในสายงานที่ครั้งหนึ่งเคยเน้น รับเด็กจบใหม่จำนวนมากเลยนะเช่นในต่างประเทศนะครับธนาคารเพื่อการลงทุนในสหรัฐมีข่าวว่าผู้บริหารบางแห่งพิจารณาจะลดจำนวนพนักงานระดับจูเนียร์ลงถึงสองในสามแล้วก็เงินเดือนก็จะลดลงด้วยนะครับอีกด้านหนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นเดียวกันก็คือเรื่องของสงครามการค้านั่นแหละครับที่เกิดขึ้น มันก็โอกาสงานใหม่ๆมันก็กระจุกตัวแล้วไม่ได้เติบโตมากนักนะฮะแล้วก็การแข่งขันเพื่อแย่งตำแหน่งงานเริ่มต้นดุเดือดนายจ้างก็มีตัวเลือกมากขึ้น ก็ยิ่งเลือกคนที่เขารู้สึกว่าพร้อมกว่าเสมอส่งผลให้เด็กจบใหม่ที่มีประสบการณ์น้อยกลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบในการแข่งขัน คือเด็กจบใหม่หลายคนบอกพี่พี่ไม่รับหนูบอกว่าหนูไม่มีประสบการณ์หนูจะมีประสบการณ์ได้ไงก็หนูเพิ่งจบมาฮะนายจ้างตอนนี้เท่าที่ผมสังเกตนะต้องการคนมีประสบการณ์มากยิ่งขึ้นคือเอามาแล้วพร้อมใช้เลยแล้วไปต่อได้เลยนี่คืออันแรกนะครับอันที่สองก็ต้องยอมรับว่า เอ ไอ เป็นผมว่าเป็นปัจจัยสำคัญค่อนข้างมากเลยนะครับมีงานวิจัยจาก Stanford Digital Economy Lab ครับเขาเปรียบเทียบน่าสนใจครับทุกท่านเขาเปรียบเทียบสถานการณ์นี้เหมือนกับนกขมิ้นในเหมืองถ่านหิน แปลว่าอะไรเรื่องมันเป็นอย่างนี้เขาบอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยนกขมิ้นถูกใช้เป็นสัญญาณเตือนภัยก๊าซพิษในเหมืองคือเวลาเกิดภัยอันตรายในเหมืองถ่านหินเนี่ย นกขมิ้นมันจะตายก่อนครับมันล้มก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็มนุษย์ก็จะได้รีบวิ่งหนีออกมา ก็เปรียบเทียบแรงนะครับในงานวิจัยนี้ก็บอกว่าก็เหมือนตลาดแรงงานในปัจจุบันครับเด็กจบใหม่เหมือนนกขมิ้นครับ เป็นกลุ่มที่เปราะบาง แล้วก็ได้รับผลกระทบก่อนใครงั้นอัตราการจ้างงานที่ลดลงทั่วโลกก็จึงไม่ใช่ปัญหาเฉพาะกลุ่มแต่เป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้า ว่าแรงงานทุกระดับกำลังเผชิญความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และในงานวิจัยพบว่าตั้งแต่ Generative เอ ไอ เริ่มแพร่หลายช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมาการจ้างงานของคนวัย ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ปีในสายงานที่มีความเสี่ยงจะถูก เอ ไอ แทนที่ลดลงถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับกลุ่มอื่น คำถามครับแล้วต้องลงดีเทลกันตรงนี้นะครับ เอ ไอ เข้ามามีส่วนตรงไหนแทนตรงไหนได้บ้าง งานระดับเริ่มต้นนั้นมีหลายประเภทครับที่เด็กจบใหม่มักได้รับมอบหมายโดยปกติผมอ่านแล้วก็นึกถึงตัวเองนะฮะก็คืองาน Routine ครับ ที่มีขั้นตอนชัดเจนเป็นงานที่ทำซ้ำได้เป็น repetitive work เช่น วิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้น ค้นคว้าข้อมูลตลาด จัดทำรายงานสรุปเขียนโค้ดพื้นฐานตรวจสอบเอกสารงานบริการลูกค้าตอบคำถามง่ายๆ คำถามครับไอ้ที่ผมพูดมาทั้งหมดตอนนี้เนี่ย ใครทำแทนได้ครับ เอ ไอ ทำแทนได้แล้วครับเทคโนโลยีทำแทนได้แล้ววันนี้เอาแค่งานของผมแล้วกันว่าผมอยู่ใกล้สุดเนี่ย ถอดเทป แปลข่าว Research การจดสรุปประชุมทำสคริปต์ขึ้นโครง เอ ไอ ทำได้หมดแล้วนะฮะแล้วก็แม่นยำด้วยแน่นอนมีผิดบ้างแต่ก็อยู่ที่คนที่พร้อมลงไปต้องตรวจอย่างละเอียด ที่สำคัญก็คือเขาไม่มีวันหยุดนะครับ เอ ไอ เนี่ยเราจ่ายเงินเขาไปแล้วเนี่ยก็ทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะไม่มีบ่นด้วยไม่มีการขอนู่นขอนี่ด้วย ก็นายจ้างหลายรายก็เริ่มถามตัวเองครับว่า แล้วเด็กจบใหม่มีไว้ทำไม เราจะจ้างพวกเขาไปทำไม ตัวอย่างในสหรัฐครับรายงานจาก World Economic Forum สองพันยี่สิบห้า ผมอ้างงานชิ้นนี้บ่อยนะครับ นายจ้างกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับวางแผนลดพนักงานในตำแหน่งที่ เอ ไอ แทนได้โดยเฉพาะตำแหน่งจูเนียร์ นักวิเคราะห์การตลาดที่ เอ ไอ ทำแทนได้ถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ พนักงานขายครับ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ตำแหน่งหัวหน้าหรือผู้จัดการแทนที่ได้เพียง เก้าถึงยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกปัจจัยหนึ่งคือมุมมองของนายจ้างต่อเด็กจบใหม่ครับอันนี้จากวิจัยของประเทศไทยนะฮะ ข้อมูลนี้เป็นการวิเคราะห์ประกาศรับสมัครงานของ ที ดี อาร์ ไอ เขาพบว่าในตลาดแรงงานไทยในตอนนี้มีตำแหน่งงานเพียง ยี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เปิดรับผู้สมัครแบบที่ไม่ต้องมีประสบการณ์ ส่วนใหญ่เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของงานที่เปิดรับล้วนต้องการคนที่ทำงานมาแล้วทั้งนั้น อย่างที่ผมบอกแล้วเด็กจบใหม่บอกแล้วผมจะไปมีประสบการณ์ได้ไงแล้วหนูจะเคยทำได้ยังไงก็หนูเรียนอยู่ มันเลยยิ่งน้อยลงไปอีกครับในตลาดแรงงานที่มันไทท์แบบนี้ที่มันแข่งขันสูงแบบนี้ เจาะจงมากกว่านั้นครับผลสำรวจจากผู้บริหารทรัพยากรบุคคลที่เผยแพร่โดยสภาพัฒน์ระบุชัดเจนครับว่าผู้บริหารกว่า แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีแนวโน้มเลี่ยงจ้างบัณฑิตจบใหม่ครับ เหตุผลบอกว่าขาดประสบการณ์ทำงานจริงขาดทักษะที่เหมาะสมหลายคนยังขาดทักษะทำงานเป็นทีมรวมถึงมารยาทธุรกิจที่ดีพอนายจ้างเหล่านี้เลือกที่จะจ้างฟรีแลนซ์หรือว่าดึงคนที่เกษียณที่มีประสบการณ์มาทำงานแทนหรือไม่อย่างนั้นก็ปล่อยตำแหน่งนั้นว่างไปเลย พูดง่ายๆก็คือถ้างานนั้นไม่จำเป็นต้องมีพนักงานประจำ บริษัทก็ไม่อยากลงทุนเวลาทรัพยากรในการปั้นเด็กจบใหม่ที่ยังไร้ประสบการณ์ ยิ่งในยุคที่งานบางส่วนให้ เอ ไอ ทำได้นายจ้างก็อยากได้คนที่เข้ามาแล้วช่วยใช้ เอ ไอ ทำงานได้ทันทีมากกว่าเด็กจบใหม่ที่ต้องมาสอนตั้งแต่ต้น แบบนี้ นกขมิ้นที่ชื่อว่าเด็กจบใหม่ เลยน่ากังวลมากๆครับ แต่มัน dark มากกว่านั้นครับทุกท่านคือถ้าไม่จ้างแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นผมยอมรับเลยขนาดผมเป็นนายจ้างในฐานะที่ผมเป็นนายจ้างเนี่ยบางทีผมก็คิดแบบนี้เช่นเดียวกันนะ มันจะเกิดอะไรขึ้น อ่ะลองดูเป็นวงจรแล้วกันนะครับ เด็กเรียนจบมาใหม่ครับจบมาโอกาสแรกก็หายไปแล้วหลายตำแหน่งระดับเริ่มต้นถูกทดแทน ไม่มีประสบการณ์ก็ยิ่งหางานยากเขาก็หางานไม่ได้เมื่อหาไม่ได้ก็มีประสบการณ์อีกความสามารถที่นายจ้างต้องการงานระดับสูงขึ้นเขาก็ไม่สามารถไปพัฒนาตรงนั้นได้ไม่มีประสบการณ์แล้วเกิดอะไรอีกตกงานต่อเนื่องอย่างยาวนานครับ อย่างที่ผมบอกข้อมูลจากสภาพัฒน์เนี่ยพบว่าไตรมาสหนึ่งปีสองพันห้าร้อยสิบแปดผู้ว่างงานระยะยาวเกินหนึ่งปีนะมีจำนวนกว่า หกหมื่นแปดพัน คนในกลุ่มนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในวัย ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปีครับอีกทั้งกว่า เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ระบุว่าหางานไม่ได้ ส่วนใหญ่คือบัณฑิตจบใหม่จำนวนมากที่เมื่อตกงานแล้วก็จะเป็นวังวนคือตกแล้วก็จะตกไปเรื่อยๆนั่นเอง แล้วก็เสี่ยงจะหลุดออกจากตลาดแรงงาน เด็กจบใหม่จำนวนมากเมื่อพบว่าการหางานแรกยากเกินไป ถอยออกมาเลยครับ ไปทำงานชั่วคราวไปเลย ข้อมูลจาก ยูนิเซฟ ครับและการศึกษาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยชี้ว่าในประเทศไทยครับมีเยาวชน สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีราว หนึ่งจุดสี่ ล้านคนหรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ในฐานะที่เรียกว่า NEETs N E E T S Not in Employment Education or Training ก็คือไม่เรียนไม่ทำงาน และไม่ได้ฝึกอบรมใดๆเลย ในจำนวนนี้มีถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ขาดแรงจูงใจ เพราะเขามองว่าเขาไม่มีโอกาสหรือช่องทางที่เหมาะสมทำให้ไม่หางาน แล้วก็ไม่พัฒนาทักษะ ปัจจัยหลักที่จะผลักดันให้ตัว นี้นี่เพิ่มขึ้นไปอีกก็คือ ทักษะไม่ตรงตลาดแรงงาน ขาดโอกาสอบรมศึกษา พัฒนาทักษะ หมดแรงจูงใจจากการมองว่าโอกาสไม่มีมาถึงเขาสักที และนั่นยิ่งเกิดแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ อาจจะเกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น คือไม่ใช่แค่ lost decade ของประเทศไทย แต่เป็น lost generation ครับ แล้วผมว่าที่เราพูดกันเรื่องว่า generation นี้ขาด hope เราโทษเขาไม่ได้เลยครับ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในทั้งตลาดจริงๆ เราจะทำยังไงกันต่อไป เราบอกว่าเราต้องเอาตัวรอดขององค์กร นายจ้างต้องทำแบบนี้หรือ แล้วถ้ามองโดยภาพรวมกลายเป็น lost generation แล้วเขาก็จะกลายเป็น lost consumer และบางทีอาจจะกลายเป็น lost citizen ไปเลยด้วยซ้ำ นี่คือปัญหาใหญ่จริงๆครับ ที่เราต้องมาช่วยกันคิดก่อนมันจะบานปลายไปมากกว่านี้ครับ พูดมาสักขนาดนี้ครับ เราจะไม่ดำดิ่งไปมากกว่านี้ครับ เราจะมองโอกาสกันครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมว่าเราลองไปดูข้อเท็จจริงกันก่อน ก็คือสิ่งที่นายจ้างเขาคาดหวัง แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าสิ่งที่เด็กจบใหม่น่าจะพอทำได้คืออะไร และสุดท้ายไม่พูดไม่ได้ก็คือการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้าง นายจ้างเนี่ยในฐานะตัวผมเองด้วยที่เป็นนายจ้างเนี่ยผมว่ามีหลายอย่างที่เราต้องลองดูว่านายจ้างเขาต้องการอะไร ในเมื่อ เอ ไอ ทำแทนได้หลายอย่างนะครับ อันที่หนึ่งคือต้องการทักษะที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเดิมทีคุณแบบพื้นฐานนะของเด็กจบใหม่นะ ขยันอดทนเรียนรู้เร็วปรับตัวได้น่ารัก แต่ก่อนต้องชงกาแฟเก่งด้วยอะไรพวกนี้นะ เป็นข้อได้เปรียบของเด็กจบใหม่ ตอนนี้มันไม่ใช่ละ ก็คือนายจ้างต้องการทักษะที่เชิงลึก คือต้องมีผมใช้คำว่า branding ของตัวเองแล้วกัน อะไรที่ทำได้ดีจริงๆเป็นความสามารถเฉพาะทาง ใครเรียนอยู่เนี่ยต้องมีสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ยิ่งเป็นอย่างที่คุณเหนือกว่า เอ ไอ หรือว่าคุณทำแล้วมันแตกต่างเนี่ยก็ก็ยิ่งดี ยกตัวอย่างเช่นการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน commitment project management หรือว่าสมมติในงาน Standard เองเนี่ย ถ้าเด็กจบใหม่มีทักษะบางอย่างที่คนทั่วไปทำไม่ได้ เช่นวันนี้ทำ TikTok ได้ล้านวิวเป็นประจำ สมมติเก่งทำด้านนี้เนี่ย ผมว่าก็มีโอกาสนะ มุมมองการถ่ายกล้องแบบใหม่ๆ ที่มันไม่เหมือนพี่ๆ แล้ว เอ ไอ ก็ทำไม่ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นก็อาจจะได้เปรียบนะครับ หรือว่าความเข้าใจในตัวลูกค้า Gen Z เหมือนกันอ่าเห็นไหมลูกค้าเขาก็เปลี่ยนไปใช่ไหมลูกค้าแบบใหม่ๆเป็นยังไง เข้าใจลูกค้า Gen Alpha หรือเปล่า อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่พอที่จะแตกต่าง พูดง่ายๆอันดับแรกก็คือมันต้องมีความแตกต่างนะครับ อันที่สองก็คือ entry level หรือบทบาทงานเริ่มต้นเนี่ยมันถูกปรับโฉมเนาะ คืองาน junior ถามว่ามีอยู่ไหมก็มีแหละ แต่มันไม่เหมือนเดิม ต้องใช้ skill set ใหม่ที่ AI ทำแทนไม่ได้ ฉะนั้นมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงของตัวเอง ซึ่งอันที่ สาม จะเห็นภาพมากขึ้น ก็คือการเปลี่ยนแปลงในสายงานนะครับ ยกตัวอย่าง เช่น งาน ไอ ที และ programming อันนี้เป็นเคสจากต่างประเทศนะ เป็น ซี อี โอ ของ JetBrains เขาบอกว่า AI จะเปลี่ยนจากบทบาทพัฒนานะคนที่เป็นนักพัฒนาพวก coder เนี่ย จะต้องเปลี่ยนตัวเองเป็น AI Assessor เห็นไหมก็คือเป็นคนประเมิน AI อีกทีหนึ่ง หรือ Google และ Microsoft เปิดเผยว่าในบางโปรเจกต์เนี่ย AI สามารถสร้างโค้ดเองได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ผลลัพธ์ก็คืออาจจะลดตำแหน่งที่เป็น Junior Developer ลง ต้องการ AI Assistant Developer ที่ใช้ AI เก่ง อันนี้ผมเคยได้ยินของ Google เนี่ยให้สัมภาษณ์เลยพูดอย่างนี้เลยบอกว่า Junior Developer เนี่ยมันมีสิทธิ์ตายได้เลยนะนั้นต้องต้องยกระดับตัวเองขึ้นมาให้ได้นะครับ หรือว่างานอีกมุมหนึ่งแล้วกันงานการเงินและการธนาคาร Bloomberg Intelligence เนี่ยคาดการณ์ว่าธนาคารทั่วโลกจะเลิกจ้างเนี่ย สองแสน ตำแหน่งราว สามเปอร์เซ็นต์ของแรงงานภายใน สามถึงห้า ปี ธนาคารพาณิชย์ไทยเนี่ยก็เริ่มใช้ AI ในงานวิเคราะห์สินเชื่อแชทบอทบริการลูกค้า เพราะฉะนั้นบทบาท Analyst เริ่มต้น เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูล Back Office เนี่ยจะก็ถูกลดทอนความสำคัญลง ก็ต้องเป็น AI Assistant นั่นแหละ หรือว่างานฝ่ายการตลาด Digital Marketing หรือสื่อเองของผม The Standard ก็เช่นเดียวกันเนาะ คือทีมการตลาดเนี่ยมีโอกาสจะเล็กลง แต่ว่าเน้นผู้เชี่ยวชาญ เด็กจบใหม่อาจต้องเริ่มจากงานฝ่ายขายหรืองานทักษะที่ใช้เรื่อง AI Data Analytics ควบคู่กับงานอื่นๆ อย่างสมมติงานของ Standard เองเนี่ย วันนี้ไม่ใช่เด็กจบใหม่ที่แค่ research เป็นอย่างเดียวแหละ อาจจะต้องพอที่จะสัมภาษณ์ได้นะครับ หรือว่าเป็นคนที่มีความเป็นนักข่าวผสมตั้งคำถามคมๆอ่ะก็คือมีความเป็นบก.เพิ่มขึ้นมา อ่ะอันนี้ต้องฝึกตั้งแต่ตอนนั้นเลยเป็นต้น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่นายจ้างเขาคาดหวังเนาะเดี๋ยวผมจะพูดต่อว่าว่าจะอะไรยังไงนะครับ ทีนี้ไปดูฝั่งที่เป็นลูกจ้างบ้างดีกว่า พอพูดมาทั้งหมดแล้วเนี่ย แล้วเด็กจบใหม่ทำยังไงดี หลายคนถามพี่เคนโอ้โหพูดมาตั้งขนาดนี้ dark เลย ผมเชื่อว่ามีโอกาสอยู่ แล้วก็ มีหลายอย่างที่ทำได้เลยนะครับหนึ่งฮะ เสริมสร้างทักษะที่ AI ทำแทนได้ยาก ทักษะมนุษย์ครับ อันนี้ผมการันตีครับ ถ้าคุณมีความคิดสร้างสรรค์ คุณแก้ไขปัญหาซับซ้อน คุณมี emotional intelligence คุณมีทักษะการสื่อสาร การทำงานเป็นทีม หรือว่าง่ายที่สุดสำหรับผมนะ ผมจะพูดเรื่องนี้เสมอนะ get things done มี commitment บอกจะส่งวันนี้ ส่งวันนี้ได้เลย แล้วทำงานออกมาส่งได้เนี่ย จริง ๆ เด็กจบใหม่หลายครั้งเนี่ย ตรงนี้อาจจะไม่ได้เข้มข้นมากนัก มีความเป็น leadership ในตัวเอง มีความมี growth mindset ในตัวเอง งานวิจัยก็บอกนะครับ บริษัทต่างๆ ให้ความสำคัญกับการทำงานเป็นทีมและมารยาททางธุรกิจ เห็นไหมในงานนี้เขาจะเขียนเรื่องมารยาทในการทำธุรกิจเยอะนะ มันคืออะไรง่ายๆ ตรงต่อเวลารับผิดชอบส่งงานตามกำหนด อะไรแบบนี้เป็นต้นเนี่ย ผมว่าเรื่องอะไรที่เป็น soft skill เนี่ย หรือบางทีพี่โจธนาใช้คำว่า likability ก็คือทำตัวน่ารักอ่ะ ผมว่าอันเนี้ยยังไงยังไปต่อได้นะครับ และกลายเป็นสิ่งสำคัญมากขึ้นในอนาคต เพราะว่าลูกค้าก็จะรักคนที่เขาอยากจะคุยด้วยนะฮะ อันที่สองชอบมากหนีไม่ได้ก็อยู่เหนือมันไปเลยครับอ่าเหมือน เอ ไอ จะเป็นคู่แข่งนะ แต่จริงๆแล้วแทนที่มองมันเป็นคู่แข่งครับ มองมันเป็นเด็กฝึกงานของเราอีกทีนึง มองมันเป็นเด็กจบใหม่ให้เราเลย ก็คือยังไงคุณก็ต้องมีทักษะ เอ ไอ นั่นเองนะครับ รายงานของ เอ ดับเบิลยู เอส ชี้ว่าพนักงานไทยที่มีทักษะ เอ ไอ ได้ค่าตอบแทนสูงขึ้นเฉลี่ยกว่า สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันครับนายจ้างไทยกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยืนยันว่าองค์กรต้องการหาคนที่มีทักษะ เอ ไอ ครับ อย่างที่ผมบอกทุกตำแหน่งต้องเป็น เอ ไอ assisted แล้วก็บวกตำแหน่งของตัวเองเข้าไป คุณจะเป็น เอช อาร์ เป็น legal เป็น content creator เป็น marketer ทั้งหมดนี้คุณต้องใช้ เอ ไอ คล่องแคล่วและเรื่องนี้คุณได้เปรียบ เพราะอะไร เพราะว่าคนที่อายุเยอะๆขึ้นมาบางทีใช้ เอ ไอ ไม่คล่องนะครับถูกไหมฮะ น้องๆนี่เปิดคอมมาโอ้ เอ ไอ ห้า ตัวมีโปรแกรมนู่นนี่เต็มไปหมดเลย คือสามารถใช้ซอฟต์แวร์ใช้ เอ ไอ ได้อย่างเก่ง คุณก็ได้เปรียบนะ เชื่อไหมครับยังมีผู้บริหารจำนวนมากทำสไลด์เองไม่ได้ต้องบอกให้คนอื่นทำ บางคนยัง prompt เองไม่เป็นเลย ให้ลูกน้องช่วย prompt ให้หน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยมีหลายอย่างที่คุณทำได้ดีกว่าผู้ใหญ่แน่นอนผมรับประกัน การตัดต่อ CapCut การอะไรพวกนี้ คุณมีข้อได้เปรียบ นั้นใช้ เอ ไอ เป็นประโยชน์และอยู่เหนือมันและอยู่เหนือผู้ใหญ่ได้ด้วยนะครับ อันที่สามครับเป็นเรื่องที่ผม encourage ที่สุดนะครับและการศึกษาต้องปรับเรื่องนี้จริงๆครับประสบการณ์ครับ ในเมื่ออุปสรรคใหญ่บอกว่าคุณไม่มีประสบการณ์ เพราะฉะนั้นคุณก็หาประสบการณ์ไปเลยตอนเรียนแล้วก็บอกยังไงครับ สหกิจครับหรือว่าช่วงที่คุณปิดเทอมงานพาร์ทไทม์งานฟรีแลนซ์งานต่างๆทั้งได้รายได้หรือไม่ได้รายได้การมีประสบการณ์สำคัญจริงๆ แล้วพอยิ่งผมอ่านงานวิจัยชิ้นนี้ผมยิ่งรู้สึกครับว่า ส่วนใหญ่คนที่ทำงาน The Standard ส่วนใหญ่เป็นน้องฝึกงาน เพราะอะไรเพราะว่าเราเห็นค่าหน้าค่าตาเขาเขามีประสบการณ์เขารู้ culture ของเราเขารู้ workflow ของเราเขารู้ playbook ของเรา เขาเคยเจอลูกค้าเราเขาเคยเจอคนอ่านเราเขาพอเข้าใจเราก็รู้สึกว่าเขามีแต้มต่อมากกว่าเพราะฉะนั้นจริงๆผมว่าหลังจากนี้การทำ portfolio จะไม่ใช่ทางเลือก จะเป็นทางหลักมากๆแล้วก็จริงๆผมสนับสนุนเลยนะตั้งแต่เรียนม.ปลายเลยนะหรือว่าเรียนเยียต้นๆเนี่ยออกไปเรียนรู้เลยแต่อันนี้ก็ต้องมาทำข้อสุดท้ายก็คือสิ่งที่นายจ้างต้องปรับนะเพราะว่าโอ้โหจะให้คนมาฝึกงานกันเด็กเต็มไปหมดเลยเนี่ยมันก็จัดการกันยากนะระบบการศึกษาก็ต้องปรับคือต้องยกเครื่อง วันนี้เราต้องเป็นสหกิจแล้วก็ต้องไปเรียนรู้งานตั้งแต่ยังเรียนหนังสืออยู่เพราะว่า skill ก็จะได้ match กันด้วยเข้าใจเนื้องานด้วยรู้จักมารยาทธุรกิจด้วยและอันสุดท้ายข้อนี้สำคัญที่สุดครับแต่ผมกล้าพูดเลยว่าที่ผมมีวันนี้ได้เพราะมีเรื่องนี้ครับเครือข่ายครับ Know who ยังไงก็สำคัญไม่แพ้ know how นะครับ พลังของ networking หลายครั้งงานแรกมาจากคนที่ เรารู้จักนั่นแหละครับ หรือว่าคุ้นหน้าค่าตากัน ดังนั้นในวันนี้ยุคที่ตำแหน่ง junior มีน้อยการได้รับการ refer มันไม่ใช่เส้นสายนะครับ แต่มันเป็นการที่ทำให้เขารู้สึกไว้ใจ และงานวิจัยก็บอกจริงๆมีงานสำรวจจากบริษัทจัดหางานแห่งหนึ่งวิเคราะห์ผู้สมัครกว่า สิบสี่ ล้านคน พบว่าผู้ที่ได้รับ referral มีโอกาสถูกคัดเลือกสูงกว่า ห้า เท่า เมื่อเทียบกับการสมัครทั่วไป และสูงกว่า สิบห้า เท่า เมื่อเทียบกับผู้ใช้ job boards หรือว่าเว็บไซต์หางานนั่นเอง โดยสรุปครับ หัวใจของการเอาตัวรอดก็คือต้องปรับตัวเชิงรุกครับ เด็กจบใหม่ยุค เอ ไอ ต้องไม่รอให้โอกาสวิ่งมาหา วิ่งเข้าหาโอกาสด้วยการพัฒนาตัวเองรอบด้าน ใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ อยู่เหนือมัน แทนที่จะแข่งกับมัน แสดงคุณค่าในแบบที่เครื่องจักรก็เลียนแบบไม่ได้ และอย่าลืมหา connection นั่นเองครับ แต่ว่าผมไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้ครับ part สุดท้ายแล้วครับ ก็คือบทบาทของ ระบบ สถาบันทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามันทำแค่นายจ้างลูกจ้างไม่ได้เนาะต้องเห็นใจนะ เมื่อกี้ฟังเราก็เห็นใจนายจ้างใช่ไหมเขาเหนื่อยนะเขาก็หนักมากอยู่แล้วเนาะ ก็ต้องเห็นใจเด็กจบใหม่เหมือนกันนะ คือฟังมาทั้งหมดเมื่อกี้ผมโอ้ทำนู่นทำนี่บอกพี่เหนื่อยเหนื่อยเหมือนผมเข้าใจเลยนะ คือนี่ก็ต้องปลอบกันนะ แล้วก็ต้องให้กำลังใจมากๆนะครับ มันเป็นช่วงเวลาที่ยากแล้วผมกล้าพูดว่าเด็กจบใหม่ยุคนี้ยากกว่าเด็กจบใหม่ยุคผมล้านเท่า ผมใช้เวลาเกือบปีในการนั่งถอดเทปอะเรียนรู้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ช้ากว่ามาก ไม่มีโซเชียลมีเดียให้แข่งขันเปรียบเทียบด้วย มันต่างกันเยอะจริงๆนะ ยุคนี้มันก็เหนื่อยมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะพูดเรื่องนี้ครับ ผมชอบคำพูดของคนคนนี้มาก คุณแมตต์ กาแมน ซี อี โอ ของ เอ ดับเบิลยู เอส Amazon Web Service วิจารณ์เลยแนวคิดเรื่องบอกว่า เฮ้ย การแทนที่พนักงานระดับ junior ด้วย เอ ไอ เนี่ยเป็นเรื่องที่โง่ที่สุดที่เขาเคยได้ยิน เขาเน้นย้ำถึงความสำคัญของพนักงานระดับ junior ที่เข้ามาใน entry level ว่ามีต้นทุนต่ำ แต่สามารถใช้ เอ ไอ และสร้างคุณค่าให้กับองค์กรในระยะยาวได้ แล้วเขาพูดเลยนะครับว่า ถ้าคุณไม่ทำไม่คุณจ้างเด็กจบใหม่เข้ามา แล้วคุณจะมีคนที่กลายเป็นพนักงานของคุณในอนาคตได้ยังไง ถูกไหมฮะ คุณบอกเฮ้ย คุณจ้าง เอ ไอ ไปเลย ไม่เอาเด็กจบใหม่แล้ว อ้าว แล้วระดับ senior ขึ้นมาล่ะ คุณจะปั้นเขามายังไงอ่ะ คุณจะไปซื้อตัวจากเขาอย่างอื่นคนอื่นอย่างเดียวเหรอ เฮ้ย มันคุณก็ต้องปั้นคนอื่นเข้ามาด้วย ถูกไหมฮะ มันนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญ ผมว่าภาครัฐจึงต้องมีบทบาทมากๆ ผมไม่มีทางออกที่ตายตัวนะครับ แต่ว่ามันต้องมีการจูงใจอะ incentive ถ้านายจ้างบอกว่าติดอยู่เนี่ย อาจจะต้องมีการใช้ co-payment นะ incentive เลยจูงใจภาคเอกชนรับเด็กจบใหม่เข้ามาทำงาน ด้วยเงินสนับสนุนนะหรือว่าอาจจะมีการลดหย่อนภาษีอะไร มีการช่วยในการ upskill reskill นะครับ ลงทุนฝึกทักษะใหม่ๆนะครับ coding data analytics ภาษาอังกฤษสำหรับธุรกิจ ป้องกันไม่ให้เกิด lost generation คือผมว่า ระดับประเทศเราเกิดสิ่งนี้ไม่ได้จริงๆ ผมแค่มาพูดถึงนกขมิ้นนะที่เป็นสัญญาณเตือนของพวกเรา สถาบันการศึกษาเป็นหน่วยงานหลักเลยครับที่ทำได้เลยนะวันนี้ และผมเชื่อว่าทุกคนพยายามทำอยู่นะครับ ปรับตัว ไม่ว่าจะเป็นเอาความรู้ใหม่ๆ ให้มัน match กับอุตสาหกรรมเรื่อง เอ ไอ STEM หรือความรู้ด้าน Wellness อื่นๆ หลักสูตรนะครับ Soft Skill ต่างๆ จนไปถึงจับคู่กับตลาดงานจริง แล้วก็มีหลักสูตรที่เป็นสหกิจมากขึ้น ก็เท่าที่ดูทั้งหมดก็จะเห็นเลยนะครับว่ามันเป็น สัญญาณนกขมิ้นจริงๆนะทุกท่าน เพราะผมเชื่อว่าถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งทั้งนายจ้างเด็กจบใหม่การศึกษาแล้วก็ภาครัฐเนี่ย ผมว่ามันมันจะเดินไปสู่จุดนั้นได้จริงๆ ภาพของนกขมิ้นที่อยู่ในเหมืองถ่านหิน ภาพของบันได career path ที่มันจะขาดออก ภาพของความฝันความหวัง ความตั้งใจอนาคตที่เขาจบใหม่แล้วเขาตื่นเต้น ที่เขาจะได้ไปทำงานได้เข้าสู่ระบบ ที่มีความหมาย ได้เป็นผู้ใหญ่ โอ้โหผมว่ามันจะขาดเรื่องนี้ไปทั้งหมดเลย ไม่มีใครอยากให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ ผมก็หวังว่าตอนนี้น่าจะเป็นตอนที่ช่วยกระตุ้นให้หน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับ เห็นความน่ากังวล แล้วก็เห็นความ น่าเป็นห่วง แล้วก็ลุกขึ้นมาหา solution ร่วมกัน ผมก็เป็นคนที่แค่เอาไอเดียมาโยนกันนะครับ ว่าสิ่งเหล่านี้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น มันอาจจะไม่เกิดขึ้นรุนแรงแบบที่ผมเล่าก็ได้ แต่อย่างน้อยเนี่ยมันเป็นเทรนด์ที่มันกำลังมาจริงๆ คำถามสำคัญก็คือว่าเราจะปล่อยให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้วมา วัวหายล้อมคอก หรือว่าเราจะเริ่มต้นช่วยกันแก้ตั้งแต่วันนี้ ก่อนที่จะเกิดอวสานเด็กจบใหม่ขึ้นจริงๆ สวัสดีครับ